โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม นี่ก็ผมโนเน่นะครับ นี่ก็ฮีโร่ Soul Reaper ทุกคนในโหมด ซี เอ็ม นะฮะเล่นเป็นเลนล่างนะ ทีนี้แบบว่ามีพวกมีเฮลวิงอยู่นะตัวโกง ผมเจอล่างผมเจอ mage ตัวผมมันก็แพ้ mage เบนอยู่อะ โดน burn หิวให้แล้วเจแต่เหมือนมันจะเอาสุด หมดแล้วอ่ะ มันมีโล่อะไม่ตาย โอ้มีผ้าอีก มาเดี๋ยวกูก็สู้เหมือนกันนะ สู้เหมือนกันนะ
When do the real warriors show up?
ต้องกลับอ่ะเจ๊
กลางไปล่างนะ
อืมผมกลับอ่ะ
ได้รุนจริงได้รุนจริง
รู้แล้ววะไอ้เหี้ยมันจะพอมุมนี้กูเช็ดป่าเลย ผมซ้อน มันจะอยู่หน้าแม่งมัน แล้วเมย์เท่าไหร่พี่อ๋อยังยังไม่ได้อยู่ บนโดน ผมหาไว้หกก่อนแล้วกัน ข้างล่างเมดเบน
ศัตรูหายไป
มันจะเล่นมันจะเล่นมันจะเล่น แล้วมันสามว่ะ เฮ้ยมันโดนไม่ถึง สโลว์แล้วสโลว์แล้วพี่นุ้อยู่ปะเฮ้ย เอาพี่กูวาร์ป
ศัตรูหายไป
สวย ไม่ตาย มาดิตีสด โอ้ยสวย หิวแล้ว สับสับสับ สวย หิวแล้วเพื่อนเออ
Ursa has gone kinetic.
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง
ไอ้เรื่องพงศิษฐ์เลยเหรอ
ไม่เคยทอดทิ้ง คือเมื่อกี้ skill สองนี่ regen mana รัวๆให้ทีมเมื่อกี้
อืม นี่เฮลบิงมันไม่มี ulti หรือมันไปใช้ข้างบนมาแล้ว
น่าจะ mana ไม่พอ
ตายสวย เมกูโดนนักโทษล่ามขา
คอยดู เธอคอยโอ้
The enemy is advancing.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาผมมา
ใจใจ
มีอยู่ยังพี่
มีแล้วมีแล้ว
ค่ายเฮลบิงกันไหม
The enemy is advancing.
ศัตรูหายไป
มีมีขวานปะมีขวานปะตรงนี้หน่อย
ไม่มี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  ผมไม่ได้ออกเลย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
อยู่หลังป้อมไปแหละ
หายหมดเลยอะเมจไปไหนวะ
นี่เมดมาแล้วแต่เฮลบิงอยู่หลังป่า
The enemy is advancing.
กำลังไปช่วยสวยพี่ดึงมันมา ตายปะ
Ultimate Warrior. Double tap.
เพื่อนชวนเอากลางอะ
The enemy is advancing.
เฮ้ย ลิงข้างหลัง สวยสวยลิงจะตาย ตายตายตาย
Set 'em up and knock 'em down.
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
โดนเฟียร์ อืมนึกว่าโดนนะเจ๊โดนนี่มีเรื่อง
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
เราลากมาหมดเลยอุ้ยเหี้ยละ หิวแล้วโหไม่รอด ผมโซนแถบไว้อะ ก็สวยเจ๊ หมดปะตบอีกทีมับ
เหมียวเวลเยอะกว่ากู
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
ซับฟรีอะซับ สี่ฟรี ได้แล้วดูตังค์ก่อนเก็บไว้งี้ก่อน
ครับละเอียดก็ได้
เออถ้าเรื่องใหญ่น่าสนใจ
เพราะว่ามันฮีโร่มันกายภาพหนาเตอะ
มีอยู่วะพี่เมด
ไม่มีไม่มีไม่มีอยากได้ร่างมากกว่า ร่างกินง่ายกว่า
นี่นี่นี่ในหาวโดนกินอยู่
เร็วน้องเร็วมันตีหมดแล้ว
ผมไม่สับนะผมไม่สับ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 
The enemy is advancing.
ถ้ามาดูหมูให้ก่อนแล้วเอาแท็บเล็ตมาโดดเล่นก่อนดีกว่า
เอาแท็บเล็ตก่อน
แท็บเล็ตมาโดดเล่นดีกว่า นี่กู damage สิบห้าแล้ว ไม่โซลิปไม่เอาบ้างวะสับสับแล้วเก็บ
แค่นี้ร้อยห้าสิบแล้ว
damage อะ เหมือนโซลิปปะวะเอ้ยเหมือนไอ้นั่นอะอะไรนะ
เออ
ชื่ออะไรวะเนโคเนโค
เนโคโฟสเนโคโฟส
ถ้าเนโคมันฮิวได้ฮิว
Hot streak.
สวย
แล้วกูตีแรงจัด
พี่กูตีทีเดียวตายอ่ะ โซโล่ได้ไหมพี่ชิวๆนะ ในหาสโมกป้อมวะเฮ้ย ผู้เล่นตำนาน
ลิงหายไปไหนวะ วับบนนะ
บนสามตัวลิงกลาง
The enemy is advancing.
ลิงมี double นะ
อืม เลยฆ่าไปเลย ทันแล้วนะ โอ้โหไม่ได้ damage ไปนะ
Serial killer.
มันโดนโยกไปโยกมาใช่ไหมไม่เป็นไรชิวๆ
เสียดายอยากให้พี่ได้ damage เยอะๆ
โอ้กูได้เกินสามสิบก็ร้องกันแล้ว
หลัง อ้าวไอ้เหี้ยมูลก็มีแท็บเล็ตใหญ่เลยนะ มันติแล้วมันติแล้ว หล่อมันอะเจ๊ หิวไปแล้วพี่ ผมไม่อาจจะไม่ได้ว่ะต้อง ออก
Dig two graves.
เอาแล้วแล้ว โดนขัดโดนอะไรรู้เยอะแยะไปหมดเลย
พี บี พี บี
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
ผมไม่มีอะไรหยุดให้อะ ตาย ตาย
Set 'em up and knock 'em down.
What a pimp.
The Legion have overrun a Hellborn F O B.
ดีเจน
ไม่เห็นไม่อยากจะซับเลยว่ะ ลิงไม่อยากทำนูแล้วนะลิงอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยลิงโดนศูนย์เก้าเลยเหรอ
หนักมือไปหน่อย เห็ดหมดว่ะ
พี่กดอยู่คนเดียวเห็นอะ คนนี้กูโหดจังวะนะด่าใครวะนะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮลบิงกระทาฟ้านะ
อืม ตายไปแล้ว สวย
Is it too hot for you?
ถ้าเราออกเราก็ไร้เทียมทานเหมือนกันนะ
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
ลิงตาปูดอะ
ระวัง
อาลีพี่อะ
โอ้ปล่อยมันมีชีวิตเถอะ
<laughs> ขอให้มันมีชีวิตที่ดีบ้างใช่ไหม
รุนล่างรุนล่างรุนล่าง
ผมอยู่ล่างกันวิ่งไปไม่น่าทันปะลิงไปเอาแล้วล่ะ
เหมือนจะเล่นล่างกัน
อืมเฮลบิงน่าจะมีอันติ
ใช่ไฟเมื่อกี้มันไม่ได้มาด้วยไง
ใช่ใช่เพราะมันมี พี่วิ่งทางนั้นระวังนะ เอออันติแล้วให้บิงอันติแล้ว
เข้าหลัง
ไม่ตายหรอวะแต่มันเจ็บแล้วนะ แล้วบอกให้มันมีชีวิตที่ดีบ้าง
เรื่องของมัน
True Ursa warrior! Set 'em up and knock 'em down.
สวย
Oh, kinky.
สวยดิ
Double tap.
Collect your trophies.
มึงกดมาเล่นในเกมแล้วสงครามไม่มีคำว่าปานีแล้ว
พูดให้มันชะล่าใจ
มึงเคยเห็นสงครามโลกเขามานั่งหมากเก็บกันไหม
ไม่มีนะสงครามเขาไม่มีการปราณีอยู่แล้ว
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
สงครามมันมีแต่การสูญเสียเท่านั้นแหละ
ผมไม่มีสับนะ
ชิวชิว ไม่ชิวละโดนรถก่อนไงไม่ชิวละเจ็บ
เฮ้ยตีแรงตีแรงเฮ้ยลิงมา
<laughs> ได้ดิ
ตายตายเอ้ยเฮ้ยผมเผาแรงผมเผาแรง
ใครก็จัดทิ้งวะ
ผมตีไปมั้งหรือว่ามันมันตีไม่รู้ หมดละ
นนท์เชื่อว่าลิงมันจะถึงโลไหม
อะไรนะ มันสิบเอ็ดแล้วนะอีกตัวเดียวมันโหลแล้วนะพี่
นนท์คิดว่าลิงมันจะถึงโลไหมมันขายแค่ตัวเดียวอะ
อีกตัวเดียวมันโหลแล้ว
แล้วมึงจะหลอนเคนไปตลอดชีวิต
กดเกมหน้าแบนเคน
ว่าอย่างนั้นเลย <laughs> ตัวแม่งเก่ง
The legend continues.
แย่แล้วเจ๊
You fight the bear, you get two graves.
เฮ้ยได้ห่าวมาได้ห่าวมาสวยสโมก
หน้าอะไรกูดีนะ
The Hellborn have overrun a Legion F O B.
พี่ลิงน่วมอ่ะพี่ตัวเดียวพี่ไปส่งให้มันโหลหนึ่งดิ
The Legion barracks are liquidated. The Legion barracks are liquidated.
ได้ดิไม่มีปัญหา
อยู่ล่าง
สตมกูไปละ
The enemy is advancing.
ไปเลยเลยแต่ผมไม่มีสับนะเดี๋ยวผมช่วยส่งเสริมให้พี่ส่งเสริมให้พี่ไปฆ่ามันเหี้ยแล้วไอ้นั่นตายชัวร์เฮ้ยไม่ตายไอ้ห่ากูกาวข้างหลังอยู่อ่าลิงยืนดู
Baby. Kinetic battlefield dig two graves.
พี่ฆ่ามันผมฆ่าเอง
You champion.
<laughs> ผมฆ่ามันแล้วครบโหลแล้ว
ยอดน้องสุดยอดแล้วแม่งจะอิ่มแล้วจะอิ่มแล้ว
Your trophies.
โชว์แล้วพังไอ้เหี้ยมันจะเอาอะไรมาสู้วะโอเคทุกคนเกมนี้ Soul Reaper มานี้ผมก็เกมไวนะครับก็แบบจะพูดไงดีเราก็โถมมันเลยอะออรัวๆอะไรมาเนี้ยมันสู้เราไม่ไหวแล้วออลิงโดนไปโหลงนี้โดนพี่กูน่วมเลยก็วันนี้ฝากกดแล้ว subscribe เดี๋ยวจะเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี่ไปแล้วบายครับ